สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบหก ครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับผมครับ จึงใดก็ขออวยพรให้พี่น้องที่สุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ครับคลิปนี้มานำเสนอแนวทางตัวเลข วี ไอ พี พี่ประกายครับผมเลข วี ไอ พี พี่ประกายครับ งวดว่าหันเพิ่นให้วิ่งลูดบนล่าง แปด ครับพี่น้องเนาะวิ่งลูดบนล่างแปด ครับ เข้าที่แปดเด้อครับพี่น้องเลขออกแปดหาล่างเข้าล่างครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ว่าเขาครับผมเฉียดไปแต้มเดียวคือเพิ่นให้หกแปดครับผม แนวทางตัวเลข วี ไอ พี พี่ประกายครับผม ครับพอดีมื้อเช้านี้ ปูชลบุรีครับผมปูโทรมาด่วนครับพี่น้องเนาะครับ แนวทางเลขปูชลบุรีก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะครับก็มาเชียร์ลงไปแล้วครับในคลิปนี้ปูก็โทรมาเมื่อเช้านี้ครับผมเป็น ย่ำโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ก็มาเชียร์ก็จะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งในคลิปเดียวกันนี่เด้อครับผมในร่วมคลิป กับเลขของ วี ไอ พี พี่ประกายนี่เด้อครับผม ครับเลข วี ไอ พี พี่ประกายปูชลบุรีครับผมร่วมกับโค้งสุดท้ายปูชลบุรีครับเอาแถมพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะที่ได้บอกไว้ในคลิป อ่าที่ผ่านๆมาครับผมก็คือเลข อ่า น้องแพรรี่ครับผมครับน้องแพรรี่ครับ ขาดไปตัวใดเดี๋ยวจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งใน อ่าคลิปนี้ให้กันครับผมพร้อมครับถ่ายคลิปจะมีวิดีโอครับพี่น้องเนาะคลิปวิดีโอบรรยากาศที่ให้น้องคาบเลขครับผม ครับได้ตัวใดเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับผม เลข วี ไอ พี พี่ประกายครับผมเลขโค้งสุดท้ายปู่ชลบุรีครับกับพิเศษให้ก็คือเลขน้องแพรรี่ครับผมครับน้องแพรรี่คาบเลขครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ชลบุรีขอบพระคุณพี่ประกายครับผม ที่นำแนวทางดีๆมา แบ่งปันครับผมสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับเอา ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้องครับ ไปรับชมรับฟัง ชุดเลข วี ไอ พี พี่ประกายครับผมกันกับปูชลบุรีกันเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผม ครับ เลข วี ไอ พี พี่ประกายงวดที่ผ่านมาครับผมวิ่งลูดบนล่างแปดครับพี่น้อง นี่ครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบหก วิ่งบนล่างหนึ่งเด้อครับพี่น้องวิ่งบนล่างหนึ่งครับ จัดสามตัวสี่แปดหนึ่งครับผม สี่หนึ่งและแปดหนึ่งครับเน้นไปที่สี่หนึ่งครับพี่น้อง วิ่งบนล่างหนึ่งครับ วี ไอ พี พี่ประกายครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ งวดว่าหันวิ่งลูดบนล่างแปดครับผม งวดนี้ก็วิ่งลูดบนล่างหนึ่งเด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เอาแล้วก็มาที่เลขโค้งสุดท้ายปู่ชลบุรีครับผม โอ้โทรมาเร่งด่วนมื้อเช้านี้เลยครับผม ผู้ว่าเล่นเลขให้ติดเก่าไว้ครับพี่น้องเนาะ เล่นเลขให้ติดเก่าไว้ ทั้งบนทั้งล่างโค้งสุดท้ายปู่ชลบุรี บน เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าหก หกเก้า ครับผม ล่าง เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าแปด และ เจ็ดหนึ่ง ครับผมตัวกันตัวแถม นี่เด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งครับปูเน้นให้แล้วครับพี่น้องเนาะ ติดเก้าบน เก้าล่างครับผม ครับ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าหก หกเก้า ครับ ล่างมี เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าแปด และ เจ็ดหนึ่ง ครับเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ เอา พิเศษให้ครับผม ครับ นี่เด้อครับพี่น้องน้องแพรรี่ครับ สองแปดห้าครับผมสองแปดห้า ตัดเด่นก็จะมีสองแปด สองห้า แปดห้าครับผมงวดที่ผ่านมา ให้น้องครับ อ่ามือเด็กออกครับผมครับ ครับเด่นๆครับพี่น้องเนาะอยากจะ อ่าเบิ่งว่าน้องสิคาบไปตัวใดครับผมบ่ได้ลงคลิปแล้วก็บ่ได้อ่ามานำเสนอครับผม น้องคาบได้เจ็ดห้าหกครับผมครับ งวดนี้ สองแปดห้าครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปจะมีบรรยากาศที่น้องคาบได้ครับผมเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้ครับพี่น้องเนาะน้องแพรรี่คาบเลขครับผม ได้สองแปดห้าครับพี่น้องครับ เอาครับผม ปู่ชลบุรี แล้วก็ เลข วี ไอ พี พี่ประกายวิ่งบนล่างหนึ่งครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขที่ลงคลิปไปในมื้อนี้เด้อครับผมครับคลิปแรกที่นำเสนอไปก็เป็นคลิปคลิปเลขชุดสรุปครับพี่น้องเนาะที่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ทันคลิปใดครับผมก็สามารถที่เบิ่งได้ครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรประมาณหรือว่าอีกหลายๆสูตรอ่าหลายๆเลขครับผม ครับลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี คลิปแรกคลิปต่อมาก็จะเป็นโค้งสุดท้าย อาจารย์สายบุญวัดป่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นไปหา อ่าปู่คู่บาตะเสาเลยครับผม ได้มาเพิ่มอีกหางหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็มาเลขปลดหนี้ของพอเซียนน้องค่ายสูตรนี้เพิ่นว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับผมก็รับชมรับฟังกันได้ ในคลิปเด้อครับผม แล้วก็ล่าสุดนี่แหละครับพี่น้อง เลข วี ไอ พี พี่ประกายครับผมปู่ชลบุรีแล้วก็เลขน้องแพรรี่ครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปจะมีคลิปวิดีโอด้วยครับผมผมคลิปวิดีโอน้องแพรรี่ครับผม ครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผม มื้อแลงนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับแนวทางรัฐบาลไทยสามสิบธันวาคมหกสิบหก โชคดีถูกหวยแล้วเงินร่ำรวยไปน้ำกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอางวดว่าหันนี้แพรรี่
ครับ
จับให้ได้ห้าเจ็ดหก
แม่นครับผมหาเจ็ดหกครับพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคน
ลี่ลี่ลี่
เอา นี่สวัสดี
ลี่สวัสดีค่ะก่อน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก้อนลูกเอา
ค่ะ
เอาเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับ
ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมมือนั้นเก่ามาเชียร์ให้แพรรี่จับเลขกะ
เอา ครับ
ห้าเจ็ด หก
ครับ
ค่ะ
วันนั้นให้น้องทดลองเฮ็ดอันจับเบิ้งซื้อครับพี่น้องเนาะว่ามีตัวสิซื้อเนาะ
ค่ะเลข ค่ะ
ครับให้น้องเรียกให้เบิ้ง กับเข่าครับผมหมวดว่าหัน
ค่ะ
ครับ เอาลองเบิ้งงวดนี้ครับพี่น้องเนาะเป็นพิเศษให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี คลายเครียดครับผม
ปาดใส่กระโปรงไหม
โอ้แต่งตัวงามแท้ ครับแม่เอฟ
ใส่กระโปรงแดงด้วย
ซี แม่ เอฟ ซี ซื้อมาให้
ค่ะ
เอา สักขีพยานหลายอยู่ครับผม
ค่ะ
<laughs> มาลุ้นกันครับพี่น้องเนาะเอาเวลา
ไอ้นอน ไอ้นอน
สามสิบธันวาคมลูกแพรรี่ เอา ขาดคนให้ดูลูก
หนึ
ตัวไหน่
งสองสาม
อีลากลับมาเร็วตัวหนึ่ง ตัวเดียว
ตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งก้อนลูกยำแล้ว
แต่ยังตัว
เดี๋ยวยักอัน
สองตัวเลย
อู้สองตัว
สองตัวเลยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาออกกันนี่ตัวที่สาม เออ
สามตัว เอา
อู้สามตัวเลย
สามตัวเลยครับพี่น้องเนาะง่ายๆเลยครับผม
ปล่อยบ่านี่ปล่อยเพิ่น
ทีเดียวเลย เอา
พี่พี่มามาเอาขึ้นเทิงก็ได้โอ้ดื้อดื้อ
มาเปิดเบิ้งครับผม
ดื้อแห้งค่ะท่านผู้ชม
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
ค่ะ
ตัวแรกเด้อครับผม
ตัวแรก
สอง
สองอุ้ย
ตัวแรกน้องแพรรี่ได้สองครับผม
สอง
เอา ตัวที่สอง ได้ได้แปดครับผม
แปด อันนั้นเท่า
ฮะ
อันเอาบุญเฮียนวันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดครับพี่น้องโอ้น้องกำลังลุ้นกัน
อืม
ตัวที่สามได้ห้าครับผม้
โอ ถือใจเลย
คือใจพี่น้อง เอฟ ซี บ่เนาะน้องแพรรี่เอา
ห้าสอง
สองแปดห้าครับผมตัดเหรียญน้ำเด้อครับพี่น้อง สองแปดห้า
แปดห้าคือมาออก
ที่หลัง <laughs> ย้อนหลังบ่
อืม นี่ค่ะท่านผู้ชม
สองหาก็ได้ครับพี่น้องสองแปด
สองห้าแปดสองเนาะ
ครับผมตัดเหรียญเอา
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ครับ สองแปดห้าตัดเล่นบนล่างครับพี่น้อง เดี๋ยวเก่ามาเช่จะเขียนให้งามๆอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ เอาเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะ